ค่ะเมื่อกี้นะคะ เบียร์ก็อยู่ในห้องนอนนะ แล้ว แม่ก็เรียกบอกว่า ออกมาเดี๋ยวนี้ ออกมาเดี๋ยวนี้ ออกมาดูหนังเป็นเพื่อนเดี๋ยวนี้ เขาดูทูอยู่ไงคะ เรื่องอะไรรู้ไหมคะ แม่เรื่องอะไร
วิญญาณ
อะไรนะ
ฮะ
เรื่องอะไรนะ
วิญญาณโลกคนตาย
วิญญาณโลกคนตายค่ะ คือก่อนนอนค่ะ ก็ต้องดู แล้วเรียกลูกมาดูด้วย โอ้โหแบบ คือตัวเองจะนอนไม่หลับไง หรือนอนหลับก็ฝันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบว่าไม่อยากฝันคนเดียว ก็อยากให้เบียร์ฝันด้วย แล้วดูผมแม่เบียร์สิคะ ยาวสลวยดำมืดเลย แล้วดูหนังผีตอนเนี้ย ได้ใจสุดๆ แม่กลัวแม่ฝันคนเดียวใช่ไหม
นะ
ใช่
กลัวเลย
กลัวใช่ไหมอะไร ไม่กลัวไม่กลัว แม่บอกไม่กลัว แต่ก็ไม่อยากดูคนเดียวไง ก็ต้องให้เบียร์ดูด้วย โอเค จบไหมล่ะ โอเค เดี๋ยวถ้าเบียร์มีคลิปอะไรนะคะ ที่แบบว่านะ เดี๋ยวจะมาเมาให้ฟังกันใหม่นะ โอเค เดี๋ยวเจอกันที่แฟนเพจนะคะ บ๊ายบาย ลืมให้ดูแว่นแป๊บนึง จริงๆ แว่นไม่ได้สีส้มหรอกแต่ว่าเบียร์แบบ ไปแต่งรูปนิดหน่อยไง เพราะว่าเพิ่งโหลดโปรแกรมแต่งรูปมา ก็เลย ลองแบบนั้นเพราะว่าหาโปรแกรมสีส้มๆนั่นแหละ จริงๆ ซื้อสีนี้มา นี่ มันไม่มีสีม่วง มันมีสีชมพู ลองใส่ให้ดู น่ารักไหมอ่ะ คือแบบ แม่ก็พูดอย่างว่า เพื่ออะไร เพื่ออะไรซื้อมาเพื่ออะไรไม่มี นี่เลย ไม่มีเลนแล้วซื้อมาเพื่ออะไร แฟชั่นค่ะ มันเป็นแฟชั่นอย่างหนึ่ง เราก็ต้องแอ๊บแบ๊วบ้างเนาะ ตามภาษาคนน่ารัก <laughs> โอเค เดี๋ยวไปเมากันที่แฟนเพจนะคะ บ๊ายบาย